สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหว้า ตอนนี้พวกเราอยู่ที่วัดศรีชมชื่น ได้รับความเมตตาจากพระครูสารธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะตำบลโนนทันกับนมัสการค่ะ
เจริญพร
วันนี้พวกเราจะมาสอบถามเกี่ยวกับความเป็นมาของหอไตรกลางน้ำจากพระอาจารย์นมัสการค่ะ
ซึ่งวัดศรีชมชื่นก็มี โบราณสถาน เป็นหอไตรกลางน้ำ หอไตรกลางน้ำซึ่ง กรมศิลปากร ได้ขึ้นทะเบียนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง เป็นโบราณสถานประจำกรมศิลปากรหอไตรกลางน้ำแห่งนี้ซึ่งเป็น สิ่งที่มีอายุมากสองร้อยกว่าปีมีความสำคัญคนโบราณเพิ่นสร้างหอไตรกลางน้ำเพื่อที่จะให้คัมภีร์โบราณเป็นใบลาน กันปวกกันหนู อยู่กลางน้ำเพื่อจะบ่ให้หนูหรือปวกไปกินหรือว่าไปเจาะใบลานใบเก่าๆซึ่งมี ประมาณห้าร้อยกว่าผูกที่สมบูรณ์ ส่วนที่ชำรุดก็เก็บไว้เป็นอย่างดี ใบลานใบลานพระไตรปิฎกเป็นเรื่องเล่าของนิทานเป็นเรื่องเล่าของตำตำรายาเป็นเรื่องเล่าของพระสูตรทั้งหลาย ที่จารด้วยอักษรธรรม อักษรธรรมโบราณ ซึ่งมีเนื้อหาต่างๆฉะนั้นแล้วโบราณสถานแห่งนี้มีความสำคัญในเขตตำบลโนนทันและก็มีความสำคัญในชุมชนบ้านหว้าโรงเรียนบ้านหว้าของพวกเฮา
หอไตรกลางน้ำวัดศรีชมชื่น เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สมควรได้รับการอนุรักษ์ และส่งต่อคนรุ่นหลัง บี เอ ซี The Best History ร่วมสืบสาน สร้างสรรค์ แบ่งปันอดีต